หลักสัจธรรมแห่งกาลามโคตร หมู่บ้านเกสปุตตนิคม แคว้นโกศล เป็นที่อยู่ของชาวกาลามะผู้รักการเรียนรู้และภูมิใจในความเป็น กาลามโคตร ของตนทุกใบหน้าสะท้อนความมุ่งมั่นและความสงบในวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ทว่าความสงบนั้นมักถูกรบกวนด้วยคณะนักบวชจากลัทธิและศาสนามากมายที่เดินทางมาถึงพร้อมคำสอนอันโอ้อวดว่าของตนคือเลิศลอยที่สุดเหนือกว่าใครทั้งหมด จงเชื่อเราเพราะเราได้ถ่ายทอดมาจากครูผู้ยิ่งใหญ่ ไม่จริง คำสอนของเราถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่ที่สุด เสียงกึกก้องเหล่านี้ทำให้ดวงตาของชาวกาลามะผู้เปิดรับต้องสับสนปนเป สัตยกามหัวหน้าหมู่บ้านผู้ต้องรับฟังความขัดแย้งเหล่านี้ทุกวัน ยืนอยู่ท่ามกลางความสับสนและพร่ำถามในใจว่าอะไรคือความจริง พวกเราควรจะวางใจในคำพูดของใครกันแน่ วันหนึ่ง ความสงบก็กลับคืนมา เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์กลุ่มหนึ่ง จาริกผ่านมายังเกสปุตตนิคม รัศมีแห่งความเมตตาแผ่ไปทั่ว สัตยกามเข้ากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยความเคารพ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหมู่บ้านของเรามีนักบวชมากมายมาสอนให้เชื่อ พวกเขาทั้งหมดล้วนบอกว่าคำสอนของตนถูกต้อง แล้วเราควรจะเชื่ออย่างไรดีพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าทรงตอบด้วยพระสุรเสียงอันหนักแน่นและชัดเจน ดูกรชาวกาลามะ ความสับสนของพวกท่านเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เป็นความสงสัยที่เกิดขึ้นในฐานะที่ควรสงสัย ดังนั้นขอท่านทั้งหลายอย่าเพิ่งปลงใจเชื่อโดยทันที เพียงเพราะคำบอกเล่าสืบต่อกันมา มาอนุสเวน หรือเพราะถือตามตำรา มาปรมปราย พระองค์เริ่มตรัสหลักความเชื่อ10ประการ กาลามสูตร อย่าเชื่อเพียงเพราะฟังจากพระผู้เป็นสมณะ มาสมโนโนครูด หรือเพียงเพราะเห็นว่าผู้พูดมีลักษณะน่าเชื่อถือ แต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านรู้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านั้นเป็นอกุศล เป็นไปเพื่อโทษเมื่อนั้นพึงละเสีย หลักการอันเป็นเหตุเป็นผลนี้ได้ส่องสว่างสู่จิตใจของชาวกาลามโคตรทั้งปวง พวกเขาค้นพบสัจธรรมแห่งการพิจารณาจงเชื่อในสิ่งที่เมื่อปฏิบัติแล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข